เริ่มต้นวันนี้กับสิ่งดีๆนะคะ ที่ทางจังหวัดนครราชสีมาได้ผุดไอเดียโครงการดีๆกับโครงการอาหารบนฝาผนังเพื่อคนไร้บ้านค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาโกไก่มะระบุฟเฟ่ที่ถนนจักรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา ทางด้านศูนย์คุ้มครองและสร้างเสริมสุขภาพชีวิตจังหวัดนครราชสีมาได้คิกออฟโครงการอาหารบนฝาผนังเพื่อคนไร้บ้านโดยมีนายกิตติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน จนกลายมาเป็นโครงการดีๆ เพื่อแบ่งปันอาหาร ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ไร้บ้าน ผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมให้ได้อิ่มท้อง โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมกันแบ่งปันมื้ออาหารโดยตรง ผ่านการชำระเงินล่วงหน้าให้กับทางร้านที่เข้าร่วมโครงการซึ่งร้านก็จะทำอาหาร โดยจะให้บัตรปันอิ่มสำหรับเขียนชื่อของผู้แบ่งปันและเมนูนำไปเขียนเอาไว้ ปิดเอาไว้บนฝาผนัง เพื่อที่จะให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนั้น เข้ามาเลือกทานอาหารได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากร้านตะโกก๋วยเตี๋ยวมะระบุฟเฟ่ ซึ่งมีผู้ใจบุญเข้าร่วมโครงการนี้เป็นจำนวนมากโดยได้ร่วมกันเป็นเจ้ามือในการเลี้ยงอาหารแก่ผู้ยากไร้ มือละ หกสิบเก้า บาท เมนูคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ มอบให้กับผู้ยากไร้นับสิบราย ขับเคลื่อนแนวคิดแบ่งปันอย่างมีคุณค่า ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นการบรรเทาความหิวโหย แต่ยังเป็นการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ที่ร่วมกันแบ่งปันให้กับผู้ที่ประสบปัญหา ได้อิ่มท้องจากอาหารที่ท่านบริจาคเอาไว้ สำหรับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมพบว่ามีคนไร้บ้านที่ประสบปัญหาทางสังคมมากกว่า หกสิบ ราย ซึ่งหน่วยงานภายในจังหวัดนครราชสีมาได้เข้าดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้สร้างปัญหาให้กับสังคม ส่วนทางด้านนางอารยาแชร์จอหออายุ ห้าสิบ ปีเจ้าของร้านตาโกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ก็เปิดเผยว่าตนอยากแบ่งปันอาหารให้กับผู้ที่ไม่มีโอกาส โดยเริ่มต้นจากที่ตนกำลังจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ จึงได้ว่าจ้างพนักงาน ปรากฏว่ามีคนยากไร้มาสมัครงานเพื่อทำงาน ตนจึงรับเอาไว้ และก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นถึงความลำบากของคนเหล่านั้น ตนจึงอยากจะช่วยเหลือ และก๋วยเตี๋ยวไก่ของตนก็เป็นสูตรของคุณพ่อที่ทำให้ตนได้กินกันภายในครอบครัวเป็นประจำ แต่ปัจจุบันคุณพ่อได้จากไปแล้ว ซึ่งถือว่านี่เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่ออีกด้วย สำหรับโครงการอาหารบนฝาผนังเพื่อคนไร้บ้านนั้น เป็นตัวอย่างของพลังความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใย ความเอื้ออาทรในสังคมเมือง หลักการของโครงการนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง และเป็นการแบ่งปันอาหาร เพื่อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนั้น สามารถเข้ามาดูและเลือกทานอาหารได้ฟรี โดยไม่ต้องรู้สึกอับอายหรือถูกตัดสินซึ่งถือว่าไม่ใช่แค่การให้อาหาร แต่คือการให้โอกาส ให้กำลังใจ และเปิดพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตแต่ละท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้ด้วยนะคะ